MP Variety สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะเป็นการสปอยเนื้อเรื่อง Moonshine ใน EP ที่ 6 ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะ อุนชิมพานางเอกไปดูบ่อนเหล้าที่สร้างไว้ เตรียมเปิดกิจการในอนาคต โดยไม่สนข้อห้าม เชื่อว่าอีกไม่นานจะถูกยกเลิก เพราะตอนนี้พระราชาก็มีอายุถึง 50 กว่าพรรษา ชราลงทุกที อีกอย่างรัชทายาทก็เป็นนักดื่ม นางเอกก็จินตนาการว่ากิจการเจริญรุ่งเรือง มีลูกค้ามาใช้บริการอย่างคับคั่ง รัชทายาทท้าพระเอกต่อสู้อีกครั้ง หากทำให้พระองค์คุกเข่าได้จะยอมเรียนหนังสือ พระเอกไม่กล้าลงมือได้แต่ป้องกันตัวเอง แต่ที่สุดก็เอาชนะรัชทายาทได้ พ่อพระเอกเดินทางมาจากบ้านนอก พอเห็นลูกชายอยู่บ้านซอมซอกก็ไม่พอใจ ดูถูกว่านางเอกเป็นแค่นางครัว จากนั้นก็บอกเรื่องแต่งงาน พระเอกได้ยินก็ตาค้าง นางเอกก็หน้าเปลี่ยนสี จากนั้นก็พาพระเอกไปที่บ้านเจ้ากรมสงคราม เพื่อคุยเรื่องการแต่งงานอย่างจริงจัง พระเอกไม่มีกระจิกกระใจฟัง ส่วนแอร์จินก็ให้คนใช้ไปแอบดู ว่าที่เจ้าบ่าวว่าจะหล่อขนาดไหน คนใช้กลับมาบอกว่าหล่อปานเกาลัดสลัก เลยไปดูเองให้เห็นกับตา พอเห็นพระเอกก็จำได้ว่าเป็นคนที่อยู่กับนางเอก เลยพูดกับตัวเองว่าที่แท้ก็เป็นเกาลัดที่มีเจ้าของ ส่วนรัชทายาทพอรู้ว่าพระเอกจะต้องแต่งงาน ก็ดีใจที่ตัวเองหมดคู่แข่ง รีบแจ้งไปหานางเอกทันที สังมกต้องการฟื้นความจำ เขานึกได้คลับคล้ายคลับคลาว่าคนที่เจอวันนั้นแต่งกายเป็นหมอหญิง จึงไปศูนย์พยาบาลที่ชอนกึมทำงานอยู่ สังมกไล่ถามทีละคน ทุกคนตอบว่าไปดูโคมลอย ชอนกึมกลัวจัดจนยืนไม่ติด แล้วบอกว่าตัวเองก็ไปดูโคมลอยเหมือนกัน แต่เมื่อถูกถามว่าไปกับใคร ก็อึกอักตอบไม่ได้ ชุนแกมาช่วยพูดว่าไปกับเขา ชอนกึมลากชุนแกไปบอกที่ช่วยโกหกก็ขอบใจ แต่จะหวังในตัวนางไม่ได้ ชุนแกว่าไม่ได้หวังอะไร เราทั้งคู่ก็เป็นคนใช้เหมือนกัน ชอนกึมว่าเหมือนกันที่ไหน เจ้าเป็นคนใช้ส่วนตัว แต่ข้ารับใช้ประเทศ ข้าจะพลิกชีวิตตัวเองด้วยการเป็นเมียรองผู้ร่ำรวย ระหว่างนั้นพวกซังมกเดินเข้ามา เลยต้องทำจีจ๋ากับชุนแก แต่เมื่อพวกนั้นไปแล้วก็บอกว่าช่างน่ารำคาญจริง แอร์จินตามพระเอกไปที่ตลาด เพื่อถามว่าเขากับนางเอกเป็นอะไรกัน ก็พอดีตอนนั้นนางเอกเดินมากับรัชทายาท แอร์จินเห็นก็ตื่นเต้น เพราะเป็นชายที่ตามหาอยู่ นางเอกจูงมือรัชทายาทเดินหนี ทำให้พระเอกหึงมาก จึงต่อปากต่อคำประชดประชันกันอยู่นาน ส่วนแอร์จินก็ทอดสะพานให้รัชทายาทเต็มที่ ทันใดนั้นสังมกผ่านมา เกิดเสียหลักไปดึงผ้าผูกผมของนางเอกหลุด เผยให้เห็นเส้นผมสลวยสวยเก๋ รัชทายาทกลัวเขาจะทำร้ายนางเอก จึงชักมีด แต่ยังช้ากว่าพระเอกที่คว้าตัวนางเอกหลบ และใช้มือปิดหน้าของนาง ป้องกันสังมกจำได้ รัชทายาทมองตาค้าง แอร์จินก็อึ้ง นางเอกรู้สึกอบอุ่นในใจ แต่เมื่อนึกขึ้นได้ก็บอกว่าไม่จำเป็นต้องทำแบบนี้ ยังไงซังมกก็จำนางไม่ได้หรอก จากนั้นก็หยิบผ้าผูกผมคืนแล้วเดินแยกไป แม่ลูกคู่หนึ่งเดินทางจากแคว้นควางจู ตามหาลูกชายที่หายไป ได้ยินหญิงชาวบ้านคุยกันว่าเห็นโทแกบีลงมาจากภูเขา เมื่อไปถึงที่นั่นเจอคราบเลือดก็นึกว่าเป็นของลูกชาย จังหวะเดียวกับที่ชอนกึมกลับไปเอาถุงผ้าที่ทำตกไว้ในบ้านที่เคยขังซังมก จึงถูกแม่ลูกเอาปืนจ่อ ราชเลขาไปที่บ้านของมหาเสนาบดี แล้วภาพก็ย้อนไปเมื่อ 20 ปีก่อน ตอนนั้นเขามีฐานะเป็นแค่ทาส ยอมร่วมมือกับมหาเสนาบดี ใส่ร้ายว่าองค์ชายหนึ่งซานคิดก่อกบฏ จากนั้นก็ได้ดิบได้ดี หลุดพ้นสถานะทาส ได้เป็นผู้ช่วยกิติมาศักดิ์ แถมยังได้ตำหนักและข้าทาสบริวารขององค์ชายหนึ่งซานทั้งหมด กลับมาที่ปัจจุบัน ราชเลขากล่าวกับมหาเสนาบดี ว่ารู้แผนการของเขาเป็นอย่างดี ให้เจ้ากรมสงครามทาบทามพระเอกเป็นลูกเขย โดยให้สัญญาว่าจะตั้งให้เป็นเสนาบดีฝ่ายซ้าย หวังให้เป็นสุนัขรับใช้เพื่อกดดันรัชทายาท แต่ขอให้รู้ไว้ว่าเขาจะปกป้องรัชทายาทด้วยชีวิต จะไม่ให้มีชะตากรรมเหมือนอดีตรัชทายาทเป็นอันขาด นางเอกเปิดห้องพระเอกดูอย่างใจหาย เพราะพ่อของเขาพาไปอยู่ที่อื่น จึงบอกกับตัวเองว่าเป็นแบบนี้ก็ดีเหมือนกัน ยังไงก็เดินคนละเส้นทางอยู่แล้ว ขณะเดียวกันแม่ลูกก็จับตัวชอนกึมกับพี่นางเอกมัดไว้ เพราะคิดว่าพวกนางเอกทำร้ายลูกชายที่หายไป เป็นฝาแฝดกับลูกที่พามา พอนางเอกเห็นหน้าก็จำได้ว่าเป็นคนที่พระเอกเคยเอารูปมาถาม นางเอกบอกหญิงคนนั้นว่าคนที่จับมาไม่ใช่ลูกนางแต่เป็นซังมก ส่วนลูกชายของนางถูกผู้ตรวจการตามล่า เพราะคิดว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับโรงน้ำแข็งไม้ ชายแฝดบอกพวกเขาไม่เกี่ยว ก็แค่อยากขายเหล้าในเมืองฮันยางเท่านั้น ด้านพระเอกกระสับกระส่ายนอนไม่หลับ เพราะเอาแต่คิดถึงนางเอก เลยมาที่บ้านของนางเพื่อจะบอกลา นางเอกไม่อยากให้เขามีอันตราย จึงบอกว่าพระเอกเป็นแค่คุณชายมาเช่าบ้าน ไม่เกี่ยวอะไรด้วย นางจะบอกให้ไปเอง พระเอกพล่ามอยู่นาน จนแม่ลูกเริ่มรำคาญจะเอาปืนยิง นางเอกเลยรีบเอ่ยปากไล่ให้ไสหัวไปไม่ต้องมาให้เห็นหน้าอีก พระเอกไม่รู้เจอคำพูดแรงขนาดนี้ เลยงอนตุ๊บป่องเดินกลับไป ชายที่แม่ลูกตามหามีนามว่าทรงคังซาน ถูกวานิชชิมฆ่าตาย เพราะบังอาจมาขายเหล้าที่ฮันยาง แย่งส่วนแบ่งการตลาดกับเขา นางเอกยื่นข้อเสนอถ้าปล่อยพวกนางไปจะทำเงินให้อย่างมาก โดยขายเหล้าให้ห่อนางลมกิริงกัก พี่ชายกับชอนกึมได้รับการปล่อยตัว ส่วนนางเอกเดินทางไปกับสองแม่ลูก ระหว่างทางเจอพระเอกพาลูกน้องมาที่ท่าเรือ เพราะมีรายงานว่าพบศพชายคนหนึ่ง ชายคนนั้นก็คือคังซาน ขณะกำลังเซ็นสัญญาเจรจาส่วนแบ่ง เป็นเวลาเดียวกับวานิชิม พาคนบุกมาและฆ่าคนที่นั่นตายไปหลายคน แม่ลูกคว้าปืน แล้วให้ปืนนางเอกไว้กระบอกหนึ่ง พระเอกได้ยินเสียงปืนเลยควบม้าไปดู พอเห็นแม่ลูกกำลังจะถูกฆ่าก็ยิงธนูใส่ ปะทะกับวานิชิมสักพักก็ทำท่าจะเพลียงพล้ำ ทันใดนั้นก็เห็นแผลเป็นที่แขนเหมือนของคนร้ายที่เห็นตอนเด็ก นางเอกเห็นพระเอกกำลังจะถูกฆ่าตาย จึงตัดสินใจยิงปืน ให้ไม้หล่นลงใส่ร่างวานิชิม ทำให้พระเอกรอดมาได้อย่างหวุดหวิด เมื่อหันไปมองก็คิดว่าเป็นนางเอก แม้ว่าจะปิดหน้า เพราะจำดวงตาคู่นั้นได้ ระหว่างนั้นเหล่าผู้ตรวจการกับชาวบ้านกลูกันเข้ามา วานิชิมฉวยจังหวะหลบหนีไป พระเอกอยากรู้ว่าคนที่ช่วยเขาไว้จะเป็นนางเอกหรือไม่ จึงไปดูที่บ้านของนาง ก็เห็นเงาลางๆของผู้หญิงกับผู้ชายอยู่ในห้อง แถมมีรองเท้าสองคู่ถอดอยู่ข้างหน้า พอเปิดประตูเข้าไปก็เจอนางเอกแต่งตัวอย่างสวย กำลังคุยอยู่กับรัชทายาท2ต่อ2 ขอจบ EP ที่ 6 เพียงเท่านี้ ติดตาม Moonshine EP ถัดไปในคลิปหน้า ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ